หลงป่ากันแล้วเนี่ย
เออลงปลาเนี่ย
เออเอาไงดีอุ้ย
เฮ้ยน้องเดินเข้ามาดิ เนี่ยน้องน้องเห็นอันนี้เลยปะเนี่ย
เห็นเห็น
กระดาษน้องไปเก็บดิ
เฮ้ย เพื่อตาฟ้ากระดาษต้องห้าม
กระดาษตรงนั้นเฮ้ยน้อง น้องอยู่ไหนวะ
อะไร ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ในบ้าน กู
เฮ้ย
ว้าว
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอาชิบหายเอา
มันอย่างมันมันทะลุบ้านได้ด้วยนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย
พี่ไหนพี่ไหน
พี่ไม่รู้พี่
ผมอยู่ข้างหน้าผมอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านบ้านไหนวะ
บ้านบ้านที่เราเกิดอ่ะบ้านที่เราเกิดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยน้อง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  น้องยิงปืนใหม่ดิ เฮ้ย เฮ้ยโอเคพี่กำลังเดินไปหา เฮ้ยน้องน้องน้องพี่มาแล้วพี่มาแล้วใช่ป่าวะ เฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ย เอ้ยใกล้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  ใกล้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 เอ้ยนี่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 น้องน้องน้องพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้
หลงกันอีกแล้วหลงกันอีกแล้วเขานี่
โอ้ โอ้โคตรหลอนเลยอ่ะ โอ้
แล้วเพลงเนี่ยโคตรบิ้ว
โอ้ โอ้ เฮียน้องโคตรหลอนเลย
ผมเห็นพี่แบบแบบ
น้อง
บอก
ลาก่อน
โอ้
น้องน้องอยู่ไหนน้อง
ผมมีอยู่ตัวอะไรโอ้ยโผล่เป็นลัก
อุ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เยอะไปไหม
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปละ
ผมหาบ้านไม่เจอผมอยู่ในอุโมงค์อาจารย์ผม
พอได้ โอเค เฮ้ยน้องน้องน้องพี่รอดอยู่พี่รอดอยู่ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วว้าว ว้าว เหี้ย ว้าว
โอ้ เห็นแล้วผมเห็นแล้วพี่ผมผมอะไรพี่อยู่เห็นแล้ว
เฮ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ย
เอ้ยตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์เอ้ยทางตันโอ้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 
เฮ้ยพวกมึงอะ กูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เชี่ยแม่งหลอนเฮ้ยน้องน้อง
อะไร
น้องพี่เจอน้องแล้ว
ไหนไหนไหน
เฮ้ยไหนวะเอ้ยนี่นี่น้อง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 
ไม่เจอ พี่ไม่เจอ เออ
นี่อยู่นี่เฮ้ยเอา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 เลื้อนเหรอเลื้อนเหรอเลื้อนเหรอ
นี่
อุ้ยน้องเห็นอะไรนั่นไหม
อะไรอะไรขาว
เออเห็นไหมขาวๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ๆโอ้ย ผมอยู่ที่บ้านเกิดที่บ้าน
กูตกใจโอ้โอ้ โอ้
โอ้ยดังดัง
ว้า ว ว้าว
เสียงโคตรดังอ่ะ
น้องน้องพี่อยู่ด้วยพี่อยู่ด้วยพี่อยู่ด้วย
อุ้ยตกใจ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้ ถ้าจะชาติ
หายแล้ว
ถ้าจะชาติไม่วิ่งไล่
หายแล้วพี่
ว้าวเฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้โอ้ยเหี้ย น้องเตรียมวิ่งนะ
เอาเถอะ
เฮ้ยน้องน้องอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ไหน พี่อยู่ไหนวะ
พี่ไม่รู้พี่เจอสปีด
โอ้
โอ้
ไล่ผม
ไอสปีดไล่พี่โดนสปีดไล่ว้าวว้าวโอ้
เอง
โอ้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 
จะออกไปยังไงวะเนี่ย
โอ้โอ้น้องน้องน้องโอ้ ถ้าจะช็อต โอ้
โอ้
โอ้โอ้ โอ้
speed ตีน speed
ใจเย็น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 
speed อ๋อ พี่โดน speed ไล่อยู่ใช่ปะ
พี่โดนเลยถ้าจะช็อตไปกันไล่กูด้วย
อ๋อผมเห็นไปแล้วผมเห็นไปแล้ว
โอ้โอ้ เฮ้ย
แสงมันใหญ่
พี่ขับรถมาพี่ขับรถมา
เออพี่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 รับรับผมหน่อยรับผมหน่อย
ไหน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 
ผมอยู่หลังพี่
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
โอเคคิดแล้วครับ
ไปไปไป
พี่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 
อุ้ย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 โอ้ โอ้ชายชาตรีโอ้
ครับ
โอ้โอ้
อย่าง พี่เกิดไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะ ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเหี้ยโอ้
ผม ผมเกิดที่บ้านอ๋อนี่ไง
อันนี้ไงโอ้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว
เอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถให้ผมขับรถโคตรมืดอ่ะ
ว้าวอุ้ยชายชาตรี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 
อุ้ย
ดีละดีละ
อย่าทำร้ายอย่าทำกูรู้จักไหมลูกใคร
ว้าว ว้าว
เฮ้ยเมาเมา
โอ้ โอ้โอ้
เมา
โอ้ยถอยหลัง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 
เฮ้ยพี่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 ผมจะนั่งรถแบบนี้เว้ย
ฮะ แบบไหน เอาแก
ใช่ไงไม่เข็ดไม่เข็ด
ไม่เข็ดไม่เข็ด เฮ้ยนั่งได้เหรอ
ไม่ตกตก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
โอ้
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 โอ้ วิ่งเข้าป่าวิ่งเข้าป่าโอ้ไม่ได้โอ้
โอ้ย
อ้า
น่าโอ้โหกี่ตัว
กี่ตัววะนั่นอะเรามีมาแล้ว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 
โอ้ยหลังเต็มเลยพี่หลังเต็มเลย โอ้ โอ้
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 เสียงเพลงหายไปแล้ว
อาจารย์ อาจารย์ไม้ร่มอาจารย์อาจารย์ไม้ร่มไล่เหรอว้า
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ลันลันลัน
รันรันรันเลย
วิ่งไกล วิ่งให้สุดชีวิตเลยหนูเข้ามาดีวะ
เฮ้ยบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านโอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้วังว้าว
โอ้
ว้าว
The Walk ไม่ไล่กูโอ้
เดี๋ยววอล์ก
The Walk
เดี๋ยววอล์ก
น้องเข้าบ้าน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 กูเข้าบ้านกูเข้าบ้านโอ
เข้ามา
้
โอ้รอเลยพี่รอ safe zone safe zone
Safe zone safe zone
เสียงเอาเอาเอ้ยวองวอง วองเดี๋ยววองวองเดี๋ยววอง
The Walk โอ้
โอ้
เฮ้ยเข้าบ้าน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 โอเค อ่า
เสียงโอ้โห โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
เอ้า เฮ้ยเฮ้ย
ดับอัน อุ้ยหวองหวอง
อุ้ยเชี่ย หวัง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 
หวองหวอง หวอง
หวังมาแล้วหวังหวังหวัง
อุ้ย ว้า
แดงก็มาไอ้เหี้ยโอ้
เออ
อุ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โอ้
เปลี่ยนที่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 
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
ฮะ ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นไอ้แดงวิ่งตัดหน้า
อยู่ไหนวะ
หาพี่ไม่เจอเอาชิบหายแล้ว
เอามันหากูไม่เจอเอามันโง่เอา
ผมหาพี่ไม่เจอเอาชิบหายกู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะเดียวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูอยู่ไหนวะเนี่ยมาอยู่แล้วกูอยู่แล้วใครตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันละไอ้เหี้ยอ้า
ไอ้โบไม่บอกไงโบ
ว อ้าว
เอา
อ้าว
โอ้ยเสียงโคตรดังเลย โอ้ยผมผมเห็นแล้วผมตามหลังพี่อยู่อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจอเอตัว
ใจเอตัวเองเหี้ยอะไรเอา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 
แย่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเอา อะไรอ่ะ
น้องเราว่าเราเราหาพวกนั้นไม่เห็นอ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะใช้ไฟฉายในการหามัน <laughs>
โคตรสว่าง ซุปเปอร์ไฟฉาย
ซุปเปอร์ไฟฉาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ย เออมันวาร์ปได้
มันวาร์ปได้เหรอ
ไอ้แดง อยู่มันวาร์ปไปหน้าผมแล้วมันก็ตีพี่ตาย
โอ้
กูไอ้หมองก็ตามไอ้หมองก็ตามวิ่งพี่อยู่ไหนวะ
กูถือไฟฉายไว้ไอ้เหี้ย
เออ
กูถือไฟฉายวิ่งกัน
ไอ้พวกดี เอพวกดี
ไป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 
เออ
ไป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 
นี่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 เข้าบ้านเข้า
เข้าบ้าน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 
บ้าน
เออ
โอ้โห
โอ้โห น้องอยู่ไหน โอ้
ผมโดนผมผมผม
โอ้ โอ้
ได้ยินเสียงปืนไม่อยู่โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้ ตลอดยังไงวะเนี่ย
โอ้รอด
บ้าเลย
ปาฏิหาริย์ช่วยไว้ โอ้
เอาตาย ไอ้ปืนบอดหาพี่นะ เพื่ออะไร อ๋อ ใจเย็น
เฮ้ยมันหยุดยิงไม่ได้โอ้ โอ้มันหยุดไม่ได้
พัดอ่ะ
เออเออ
เออ เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
อ่าโอเคหยุดแล้วหยุดแล้ว